สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการประกอบแล้วก็การใช้งานนะครับว่า บล็อกไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันใช้งานได้ยังไงนะครับ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบไหมนะครับหมุนเข้าหมุนออกนะครับ มีกี่ระดับเดี๋ยวเรามา test กันดูนะ อันดับแรกให้เราชาร์จแบตเตอรี่ก่อนนะครับ หลังจากที่เราชาร์จแบตเตอรี่มาพร้อมใช้นะครับ เราก็เอาตัวบล็อกมานะครับ แล้วก็เราก็ สวมเข้าแบบนี้นะครับ สวมเข้าแบบนี้นะ สวมเข้าให้มันลั่นแกลบ ลั่นแกลบแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับสวิตช์ตรงนี้นะครับ สวิตช์ตรงนี้ ปุ่มตรงนี้นะ นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงปลายนิ้วชี้นะ นี่เราจะกดเข้ากดออกนะครับ เป็นการขันเข้าขันออกนั่นเองนะครับ พี่น้อง FC นะ เป็นการขันเข้าขันออกนะ ตรงนี้จะเป็น 3 ระดับนะ ถ้าเอาไว้ตรงกลางเราจะกดไม่ได้ มันจะกดไม่เข้า ถ้าเอาไว้ตรงกลางกดไม่เข้า เราต้องเลื่อนให้สุดนะครับ ซ้ายสุดขวาสุดนั่นเองนะ ตรงนี้จะเป็นการขันเข้านะเรากดเข้าไปขันเข้ามันจะมี 3 ระดับ ขันเข้ามี 3 ระดับช้ากลางเร็วนะครับ โดยการปรับระดับเราจะปรับอยู่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้นะ ช้ากลางเร็วนะ นี่นะครับ ระดับแรกนะครับ กดปุ่มสีเหลืองนะ กดปุ่มสีเหลือง นะมันจะช้าลงนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง นี่นะครับ ช้ากลางเร็วนะครับ พี่น้อง FC นะ ทีนี้เมื่อเราจะคลายออกนะครับ เราก็กดปุ่มปั๊บนะครับ กดด้านข้างเนี่ยนะ กดไปให้สุดนะครับ เวลาเราคลายออกมันจะมี 2 ระดับก็คือเร็วนะครับ แล้วก็หมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดนะครับ พี่น้อง FC ดูดีๆนะ นี่เห็นไหมหมุนแล้วก็หยุดหมุนแล้วก็หยุดนะครับเรากดซ้ำอีกรอบนึง แน่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง FC นะ เวลาที่เรานะครับ ไม่ได้ใช้งานสักพักหนึ่งไอ้ตัวนี้มันจะตัดระบบเองนะครับ เดี๋ยวไฟมันดับไปเองนะเห็นไหมดับไปแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราถอดนะครับ เราถอดเรากดปุ่มสีขาวตรงนี้นะกดปุ่มสีขาวลงนะครับ แล้วเราก็ดึงถอยออกมาแบบนี้นะครับ พี่น้อง FC นะ นี่ก็คือวิธีการใช้บล็อกไฟฟ้าหรือว่า บล็อกไร้สายนะครับ พี่น้อง FC เราก็จะใช้อยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่าน เอาละนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปดู วิธีการต่อหัวสว่านกันดีกว่านะครับ